เคยสงสัยไหมครับว่าเวลานักแข่งอย่าง Max Verstappen หรือ Lewis Hamilton กำลังขับรถด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วจู่ๆปวดฉี่ขึ้นมาจะทำยังไง หยุดรถแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำเหรอ หรือจะปล่อยตรงนั้นเลย วันนี้นะครับผมจะพาไปดูคำตอบสุดอึ้งกับเบื้องหลังความจริงที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่มันคือหนึ่งในปัญหาที่นักแข่งทุกคนต้องเจอ และบางคนก็ปล่อยมากับความเร็วระดับโลกมาแล้วจริงๆ จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ ความจริงแรก นักแข่ง F1 ไม่มีเวลาหยุดเข้าห้องน้ำ การแข่งขัน1 race นะครับจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง ซึ่งไม่ใช่เวลาที่นานมากนัก แต่ปัญหาก็คือระหว่างที่นักแข่งนะครับแข่งอยู่ในรถ พวกเขานะครับจะไม่สามารถออกจากรถได้เลย ไม่ใช่ว่าเพราะเขารีบ แต่เพราะว่าการออกจากรถ F1 เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก นักแข่งนะครับต้องปลดเข็มขัดนิรภัย 5 จุด ถอดระบบป้องกันศีรษะหรือ halo และพวงมาลัย ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15-20 วินาที เพียงแค่การออกจากรถคันเดียว แถมถ้าไปหยุดที่ pit พวกเขานะครับจะเสียเวลาอย่างมหาศาล และจะถูกคู่แข่งแซงไปได้ในทันที ที่สำคัญก็คือตามกฎของ F1 นะครับ ถ้านักแข่งนะครับต้องการหยุดรถนอกจากใน pit พวกเขานะครับจะต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ และอาจมีบทลงโทษตามมาได้ ดังนั้นนะครับการหยุดแค่เพื่อเข้าห้องน้ำจึงไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นไปได้เลยครับ ความจริงที่ 2 นักแข่งต้องเสียน้ำผ่านเหงื่อมหาศาล เราต้องมาทำความเข้าใจสภาพร่างกายของนักแข่ง F1 กันก่อนภายใน cockpit อุณหภูมิจะสูงถึง 50 องศาเซลเซียส นักแข่งนะครับจะสวมใส่ racing suit หลายชั้น รวมถึงหมวกกันน็อก ถุงมือ และรองเท้าพิเศษเป็นต้น ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ร้อนแรงแบบนี้ นักแข่งจะเสียน้ำผ่านเหงื่อเป็นจำนวนมาก โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ นักแข่งคนหนึ่งจะเสียน้ำหนักไปประมาณ 2-3 กิโลกรัม ในการแข่งขัน1 race ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะออกมาในรูปแบบของเหงื่อ นี่คือเหตุผลที่ทำให้นักแข่งหลายคนนะครับไม่มีความต้องการปัสสาวะเลย เพราะว่าน้ำในร่างกายนะครับถูกขับออกมาทางเหงื่อไปเสียแล้ว แต่พวกเขานะครับจะดื่มน้ำจากขวดที่ติดอยู่ในรถแค่นิดหน่อยในแต่ละครั้ง ไม่ใช่ดื่มเป็นจำนวนมากครับ ความจริงที่ 3 นักแข่งบางคนปัสสาวะในชุด แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับนักแข่ง F1 นะครับก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่อาจจะต้องมีความต้องการทางร่างกายอยู่ดีครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด เมื่อพวกเขานะครับจำเป็นต้องปัสสาวะจริงๆ พวกเขาจะทำอย่างไร คำตอบก็คือพวกเขานะครับจะปัสสาวะลงในชุดแข่งเลยครับ ใช่ครับ Lewis Hamilton เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า นักแข่ง Formula 1 นะครับต้องปัสสาวะในชุดเมื่อจำเป็น และเขาเองนะครับก็เคยทำสิ่งนี้มาแล้วครับ ที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ มีคำบอกเล่าจากคนในวงการว่า Michael Schumacher หรือมิคาเอลชูมาเกอร์เองก็จะปัสสาวะในชุดแข่งในเกือบทุก race เกือบทุกการแข่งขันกันเลยครับ ความจริงที่ 4 นักแข่งรุ่นใหม่ยอมรับกันมากขึ้น ถึงแม้ว่าในอดีตเรื่องนี้นะครับจะเป็นความลับที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่ในปัจจุบันนะครับนักแข่งรุ่นใหม่ค่อนข้างเปิดเผยกันมากขึ้นครับ Max Verstappen นะครับเคยเล่าว่าเขาเกิดจะทำสิ่งนี้แล้ว แต่ก็ยังไม่เคยทำจริงๆ ส่วน Sergio Perez ก็ยอมรับว่าเขาเคยทำมาแล้ว ข้อดีของการทำแบบนี้นะครับก็คือ อุณหภูมิใน cockpit ที่สูงมากจะช่วยชุดแข่งแห้งได้ค่อนข้างไวครับทำให้ความไม่สบายจะอยู่ได้ไม่นาน และที่สำคัญก็คือนักแข่งนะครับจะได้ไม่เสียสมาธิในการแข่งขันครับ ความจริงที่ 5 เรื่องผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ตอนนี้นะครับ คุณอาจสงสัยว่าแล้วพวกเขาใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่กันไหมคำตอบคือนักแข่งบางคนนะครับเคยลองใช้แล้วครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศพบว่า มีนักแข่งหลายคนนะครับที่เคยลองใช้ผ้าอ้อม หรือแม้แต่สายสวนปัสสาวะ ซึ่งมีนักแข่งบางคนก็เคยลองครับ แต่ปัญหาก็คือการใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ในชุดแข่งที่รัดกุมแบบนี้ จะทำให้รู้สึกไม่สบายมากๆ และอาจจะส่งผลต่อการแข่งขันได้ ส่วนสายสวนปัสสาวะนั้น ก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ และความไม่สบายที่อาจจะทำให้นักแข่งเสียสมาธิได้ครับ ดังนั้นนะครับจึงมีนักแข่งน้อยมากที่จะเลือกใช้วิธีการเหล่านี้ พวกเขาจะเลือกทนหรือปัสสาวะในชุดแข่งแทนครับ ความจริงที่ 6 เรื่องของเสียที่ใหญ่กว่า ตอนนี้นะครับมาถึงคำถามที่คุณอาจจะไม่กล้าถาม แต่คงอยากรู้ว่าถ้าปวดอึล่ะจะทำยังไง จากที่เราค้นคว้าข้อมูลนะครับ ก็ไม่เคยมีรายงานอย่างเป็นทางการว่า มีนักแข่งคนไหนนะครับขับถ่ายอุจจาระในรถ F1 เหตุผลก็คือปัสสาวะนั้นเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ยาก และเกิดขึ้นในทันที แต่การขับถ่ายอุจจาระนั้น นักแข่งจะรู้สึกอาการได้ล่วงหน้ามากกว่า และสามารถทนได้นานกว่า แถมการเตรียมตัวก่อนการแข่ง นักแข่งนะครับก็จะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนลงแข่งเสมอครับ แต่ก็เคยมีกรณีที่ใกล้เคียงกันครับ นั่นก็คือเรื่องราวของมาร์คเวบเบอร์ที่เคยแข่งให้กับทีมเรดบูลเขาเคยป่วยเป็นอาหารเป็นพิษในขณะแข่งขัน และมีการท้องเสีย แต่เขานะครับก็สามารถทนไปจนจบ race ได้ นอกจากนี้นะครับยังมีกรณีของนักแข่งที่ต้องหยุดรถฉุกเฉิน เพราะป่วยหนักขณะแข่งขันครับ แต่ไม่ใช่เพราะเรื่องของเสียในร่างกายครับ ความจริงที่ 7 เทคนิคการเตรียมตัว นักแข่ง F1 นะครับมีเทคนิคการเตรียมตัวเพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ครับ ก่อนการแข่งขันนะครับ พวกเขาจะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเสมอ และจะคำนวณการดื่มน้ำให้พอดี ไม่ดื่มมากเกินไป แต่ก็ต้องดื่มให้พอที่จะไม่ขาดน้ำครับ ทีมแพทย์ของแต่ละทีมนะครับ ก็จะมีการวางแผนเรื่องน้ำดื่มพิเศษ ที่ปรับสูตรสำหรับนักกีฬา ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำ วิตามิน และเกลือแร่ เพื่อชดเชยสิ่งที่สูญเสียไปจากเหงื่อครับ ปริมาณนะครับจะถูกคำนวณให้พอดีกับความต้องการของร่างกาย อีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือการฝึกฝนการทนความกดดันของกระเพาะปัสสาวะ เพราะว่าในขณะที่ขับรถด้วยความเร็วสูงและแรงจี การมีสมาธิเต็มที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ถ้าเสียสมาธิเพราะปวดฉี่อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้ครับ ความจริงที่ 8 ปัจจัยทางจิตวิทยา อีกสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับก็คือ หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าความเครียดและอะดรีนาลีนที่เกิดขึ้นขณะแข่งขันนั้น ช่วยนักแข่งนะครับไม่รู้สึกถึงความต้องการทางร่างกายได้ Lewis Hamilton เคยเล่าว่า เขาไม่เคยรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำเลยขณะแข่งขัน เพราะว่าเขาโฟกัสกับการแข่งขัน ขณะที่ขับรถด้วยความเร็วสูงแบบนี้ สมองของนักแข่งนะครับจะทำงานในโหมดเอาชีวิตรอด จะมีสมาธิอยู่กับการควบคุมรถเท่านั้น ความต้องการทางร่างกายอื่นๆจะถูกระงับไป แต่ก็มีบางคนนะครับที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อร่างกายถึงขีดจำกัดแล้ว สัญญาณจากกระเพาะปัสสาวะก็จะส่งมาแรงขึ้นจนทนไม่ไหวแล้วครับ ความจริงที่ 9 ผลกระทบกับสมรรถภาพ การปัสสาวะในชุดแข่งนะครับจะมีผลกระทบกับสมรรถภาพของนักแข่งหรือไม่ จริงๆแล้วนะครับผลกระทบนั้นไม่มากนัก เพราะปัสสาวะที่ออกมานะครับจะแห้งเร็วมากภายใต้อุณหภูมิที่สูง และเนื่องจากนักแข่งนะครับจะนั่งอยู่ในท่าเดิม ปัสสาวะนะครับก็จะไม่ไหลไปที่อื่น ชุดแข่ง Formula 1 นั้นถูกออกแบบมาให้ระบายอากาศได้ดีครับ และมีวัสดุที่ดูดซับความชื้นได้ ดังนั้นนะครับความไม่สบายจะอยู่ได้ไม่นานครับ แต่ที่สำคัญนะครับก็คือผลกระทบทางจิตใจ นักแข่งบางคนนะครับเล่าว่ารู้สึกไม่สบายใจตอนแรก แต่ก็ต้องพยายามไม่ให้เรื่องนี้ส่งผลต่อสมาธิในการแข่งขันครับ ความจริงที่ 10 เปรียบเทียบกับกีฬาอื่น ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับกีฬาอื่นนะครับ จะพบว่าปัญหานี้นะครับไม่ได้มีเพียงเฉพาะใน F1 เท่านั้น ในกีฬาอย่างเช่นการแข่งขันจักรยานทางไกล ที่ต้องปั่นเป็นเวลานานหลายชั่วโมง นักกีฬานะครับก็จะปัสสาวะขณะปั่นเช่นกัน ในกีฬาว่ายน้ำนะครับ ในสระว่ายน้ำนักกีฬาเองนะครับก็ทำสิ่งที่คล้ายกัน อย่างการแข่งขัน NASCAR ซึ่งใช้เวลานานกว่า F1 นักแข่งนะครับก็มีปัญหาเดียวกันครับ และการแก้ปัญหาก็เหมือนกันครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ F1 นะครับเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงมาก ไม่มีที่ว่างสำหรับข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงการจัดการกับความต้องการทางร่างกาย จึงต้องทำอย่างเป็นมืออาชีพครับ ใครนะครับที่เคยมองว่า F1 นะครับเป็นแค่เรื่องของเครื่องแรงหรือเทคนิคการขับ ตอนนี้นะครับคุณคงรู้แล้วว่ามันยังมีเรื่องของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่มากกว่านั้น นักแข่งนะครับไม่ใช่แค่ต้องการควบคุมรถ แต่ยังต้องควบคุมร่างกายและจิตใจด้วยครับ เพื่อทุกโค้ง ทุกเบรก ทุกคันเร่ง ไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว คุณล่ะครับ ถ้าอยู่ใน F1 แล้วปวดขึ้นมาจะกล้าปล่อยไหม คอมเมนต์ไว้เลยครับ แล้วเรามาคุยกัน คุณกำลังอยู่กับ Cassybank Channel ที่ที่รถทุกคันไม่ใช่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง Cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ